วันนี้ครับเราจะมาเข้าครัวกันนะครับ ด้วยเมนูที่ภรรยาชอบกินนะครับ ก็คือผักขมอบชีส
เมนูอะไร อันนี้เธอทำให้เลยเหรอ
แต่ว่าไม่รู้จะกินได้หรือเปล่า
เราไปทำเลสิกมานะวันนี้ต้องปิดขอบตา เขาก็เลยอาสาทำให้เดี๋ยวลองดู ทำยังไงบ้าง รู้เหรอว่าทำยังไง
ไม่รู้ต้องลองดู
อ้าว แล้วทำยังไงล่ะสรุปเนี่ย ผักโขม
เปิด เปิดตัวผู้ช่วย
ไหนผู้ช่วย
ตอง ตอง
ตองช่วยดีหน่อยดิ มาแล้วเปิดตัวผู้ช่วย ไม่ช่วยอะไรครับ ช่วยเด็ดไหม อันนี้นะเป็นชีทที่เขาจะใช้ทำ ตอนแรกเราคิดว่าเขาทำเป็นเปิด YouTube อะไรหรือเปล่า จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ นี่หลังซองมันมีบอกว่าทำยังไง ผักโขมอบชีส ใช่ไหม
อืม
อ่ะ เอาไป อัปเดตพัฒนาการหน่อยหลังจากกินคีโต สองอาทิตย์น้ำหนักเท่าไหร่ ตั้งต้นแปดสิบห้า
เหลือเจ็ดสิบเก้าจุดแปด
แล้ว ลงมากี่โลเนี่ย ห้าโลกว่า สองอาทิตย์ห้าโลกว่านะ สู้ต่อไป รอนานหลับเลย ต้อง <laughs> รอนานๆ <laughs> ทำอะไรครับ
ใส่เนยเค็มไปก่อนนะครับ
อืม
กับเบคอน จากนั้นใส่ ตัวหอมหัวใหญ่
อ๋อเนี่ย
ผัดด้วยกัน
ทั้งหมดเลย
แล้วก็กระเทียม
อืม ทำแล้ว
พริกไทย
โอเคอุ้ยอุ้ย
เกลือเกลือ
โอเค
เอาเกลือหน่อยเกลือเกลือสีชมพูนะ
เอาหิมาลายันเหรอ
อืม
อ่ะงั้นก็ต้องรอแป๊บ ได้ครับ เกลือหิมาลายัน
โอเค
อืม
แล้วก็ใส่ผักโขม
โอเค เต็มกระทะไหมอ่ะ
อืม
เอาเอาไปกันใหญ่แล้วเต็มกระทะหมดแล้ว ไฟมันต้องแรงอ่ะแล้วเดี๋ยวมัน จะทำให้มันหุบลงแต่ว่า
อืม
เธอต้องระวังเบคอนแล้วก็ส่วนอื่นๆไหม เวลาผัดมันต้องไฟแรงๆอืม ว้าว หอมมากอ่ะ กลิ่นมายันนี่เลย
พอส่วนผสมเข้ากันแล้วอย่างสุดท้ายที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือวิปปิ้งครีมนะครับ
อ่ะใส่ด้วย
เพื่อความนัว โอเคประมาณร้อยกรัม เมื่อเราทำตัวผักโขมเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่ จานที่เราเตรียมจะเข้าตู้อบนะครับ
อืมกลิ่นดีมาก
นี่เราทำโดยที่ไม่รู้ว่าปลายทางจะอร่อยหรือไม่อร่อย
เดี๋ยวมาลองชิม
ต่อไปเราก็จะเริ่มโรยชีสบนผักโขมนะครับอันนี้ก็ตามชอบเลยครับชอบมากโรยมากชอบน้อย
ได้ไหมเนี่ย เอากรรไกรไหมพี่
แกะทำไม มีกรรไกร โอเค
อืม โอ้โห ชีสเยอะมากแม่ ตั้งอุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สิบ นาที โอเค อบ
มาที่เมนูที่สองนะครับเราจะทำให้ภรรยากินนะครับ ก็คือเบคอนพัน เฮ้ย ไม่ใช่สิ ต้องเห็ดเข็มทองพันเบคอนนะครับ
เบคอนพันเห็ดเข็มทอง
เอ๊ะ
อะไรพันอะไรกันแน่
หรือมันคือเบคอนพันเห็ดเข็มทองนั่นเองนะครับ
อ๋อ อันนี้คีโตก็ทานได้นะคะ
นี่นะครับ เราก็พันเสร็จแล้วครับเบคอนพันเห็ดเข็มทอง step ต่อไปเราจะทอดนะครับ
เหมือนเดิมเอามาที่กระทะ
เราจะทอดโดยใช้น้ำมันมะพร้าวนะครับ
อ้าวไม่ใช้เนยเหรอ
เดี๋ยวลองน้ำมันมะพร้าวดู
อันนี้คีโตกินได้นะน้ำมันมะพร้าว
ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีมันจากหมูอีก อุ้ย ท้อง
ได้กินนะสิ แต่ตองไม่เอาลูก สวย
ปรุงรสด้วย พริกแกง
คนนี้ก็มาให้กำลังใจ อ๋อ
พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
เสร็จแล้วดูดี อุ้ยผักโขมอบชีสน่ากินมากครับ เดี๋ยวลองชิมอันนี้ก่อน อืม อืม อร่อยมากเลย
ต่อไปล่ะ
อืม
เบคอนพันพันเห็ดเข็มทอง
อืม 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 ดีจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
ยิ่งอร่อยกว่านี้เดี๋ยวเทน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยแต่ว่าเนี่ยน้ำจิ้มสุกี้ก็ดีแล้วอะ ขอบคุณมากเลย วันนี้ไปทำเลสิกมาก็เลยมองแบบ ไม่ค่อยชัดนะ เพราะว่ามีที่ครอบแต่จริงๆอะคือความรู้สึกคือมันมองชัดแล้วอะแต่ว่ามองผ่านที่ครอบมันเลยไม่ค่อยชัด ขอบคุณสามีด้วยที่ไปเป็นเพื่อน แล้วก็ขอบคุณที่ ทำอาหารสุดพิเศษให้นะคะ ส่วนใครอยากรู้เรื่องเลสิกนะคะ เราทำกับหมอชยานีที่โรงพยาบาลไทยนครินทร์นะคะ ก็จะมีรีวิวไว้ในเพจ ตอนนี้น่าจะเขียนลงรีวิวแล้ว เพราะว่าคลิปเราว่าเราจะลงทีหลัง ต้องรอให้ตาเราดีแล้วถึงจะตัดได้นะคะ วันนี้ก็ขอตัวไปทานก่อน ขอบคุณสามีมาก อร่อยมากเลยค่ะ อืม
ครับ อืม
อ่ะเป็นไงลองชิมฝีมือตัวเอง
จะร้อนแน่นอน
Do you want to know?
คีโตมีแต่ของอร่อยเนาะ
อื
Well, I
ม
เป็นไง
think it helps you. And I think it helps myself.
เด็ด อืม
Because.